Asian Spicy Spicy ที่นี่เอเชีย Asian Spicy สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้กันอยู่ ตอนนี้หน้าหนาวก็มาเยือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะไม่หนาวเย็นเท่าไหร่ แต่เราก็รับรู้ได้ถึงระยะเวลาในช่วงกลางวันนั้นสั้นลง ส่วนที่จีนหิมะตกแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่างที่เราเห็นในภาพข่าว วันนี้เราไปดูเรื่องราวของนักแสดงชายชาวไต้หวันนะคะ ที่โด่งดังมากๆ นั่นคือคุณฟู่เมิ่งป๋อนั่นเอง จากบทบาทของพี่สุยคนคูนะคะ สู่บทบาทเทพเจ้าแห่งสายฝน ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นแฟนๆของคุณฟู่เมิ่งป๋อไม่น่าที่จะพลาด คือน่าดูมากๆ หากว่าเราพูดถึงนักแสดงชายชาวไต้หวันที่รับความนิยมและความรักจากสาวๆแบบท่วมท้นในช่วงปีหลังๆมานี้ ก็เชื่อว่าคอซีรีส์หลายๆท่านนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักท่านนี้ คุณฟู่เมิ่งป๋อหรือว่าคุณพอฟู่ค่ะ ในวัย 34 ปี คุณฟู่เมิ่งป๋อก็เกิดวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 1987 ค่ะ ปัจจุบันอายุ 34 ปีแล้ว เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของนักร้องชื่อดังอย่างคุณติงตัง นี่ก็เสียงเพราะมากๆค่ะ ในช่วงปี 2012 และในปีเดียวกันนั้นก็มีผลงานการแสดงเต็มตัวอีกหลายๆเรื่องกันเลย ตอนนี้รวมซีรีส์ทั้งหมดนั้น 6 เรื่องแล้ว แล้วก็ส่วนผลงานภาพยนตร์ทั้งหมดนั้น 8 เรื่องด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของปี 2016 นะคะ The Cat in the Closet ปี 2017 The Last Words ปี 2018 ค่ะ Father to Son ปี 2019 Deep Evil ปี 2019 นี่หนัง 2 เรื่องเลย เรื่อง Detention ด้วย และปี 2020 อีก 2 เรื่องค่ะ ปี 2021 อีก 1 เรื่อง I Miss You แล้วก็สำหรับ The Last Words ในช่วงปี 2017 นั้นก็ส่งให้คุณฟู่เมิ่งป๋อนักคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากการประกาศรางวัล Golden Bell Award ครั้งที่ 52 มาได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าหากว่าพูดถึงผลงานที่ทำให้ชื่อของคุณฟู่เมิ่งป๋อเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ก็ต้องยกให้กับเรื่องยอดนักสืบแห่งราชวงศ์หมิง นี่เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่สร้างจากนวนิยายวายจีนชื่อดังของคุณเมิ่งซีซือค่ะซึ่งเวอร์ชันซีรีส์ก็ได้คุณแจ็คกี้ชานนักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังระดับโลกมารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ก็เรียกเสียงฮือฮาจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยกันมาแล้ว อย่างที่เราทราบกันนะคะ นักสืบแห่งราชวงศ์หมิงก็นำแสดงโดย 3 หนุ่มค่ะ คุณฟู่เมิ่งป๋อคุณกวนหง และคุณหลิวเย่าหยวน โดยการบอกเล่าเรื่องราวของถังฟั่นบัณฑิตหัวกะทิที่ได้ทำหน้าที่ผู้พิพากษาตั้งแต่ยังหนุ่ม และก็ได้พบเจอกับสุยโจ ซึ่งก็นำแสดงโดยคุณฟู่เมิ่งป๋อนายกององครักษ์เสื้อแพรซึ่งทั้งคู่ต้องร่วมมือกันไขคดีพร้อมเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่สุดจะเชื่อเฉือนที่เกิดขึ้นในราชวงศ์หมิงด้วย โดยมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญอย่างหวังจื้อ หรือว่าวังกงกง ขันทีคนสนิทของจักรพรรดิและพระสนมเอกนั้นร่วมเสริมทัพด้วย หลังจากที่คุณฟู่เมิ่งป๋อร่วมแสดงนำในซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่ะทำให้เขาเป็นที่รู้จักของผู้ชมนั้นมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด และก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงไต้หวันที่แสดงผลงานเรื่องไหนก็ได้รับความสนใจกันทุกเรื่อง อย่างแสดงหนังนี่ก็เป็นพระเอกแทบทุกเรื่องค่ะ มีเรื่องแรกเท่านั้นที่ไม่ได้เป็นพระเอก เรื่องต่อมาเป็นพระเอกหมดเลยหลังจากที่ส่งซีรีส์จีนค่ะนักสืบแห่งราชวงศ์หมิงเนี่ยโด่งดังกันไปแล้วในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมา ล่าสุดปี 2021 คุณฟู่เมิ่งป๋อก็ comeback กับการรับบทพระเอกเต็มตัวอีกครั้งใน Original Series ไต้หวันของอาชีอี้ค่ะ ชื่อเรื่องก็คือ Rainless Love in a Godless Land หรือว่าชื่อไทยคือเทพคนและฝนสุดท้าย ที่เพิ่งจะ on air กันไปนะคะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยการบอกเล่าเรื่องราวความรักสุดโรแมนติกปนซึ้งของเทพเจ้าแห่งสายฝน กับมนุษย์หญิงสาว รวมไปถึงเทพเจ้าคนอื่นๆ ที่ตัดสินใจว่าจะไม่ปกป้องโลกมนุษย์อีกต่อไป และนับถอยหลังสู่วันสิ้นโลก โดยในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ Rainless Love in a Godless Land เทพคนและฝนสุดท้าย คุณฟู่เมิ่งป๋อก็รับบทเป็นโอราดเทพเจ้าแห่งสายฝนที่คอยอยู่เคียงข้างดูแลปกป้องนางเอกมาตลอด ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาพร้อมด้วยทัพนักแสดงไต้หวันแถวหน้าของวงการอีก4ท่านด้วยกัน ก็มีคุณเจิงจือเฉียว รับบทนางเอกค่ะ เซียเทียนตี้ คุณเหยียนวี่หลิน รับบทเป็นเทพสุดฉลาดที่ปลอมตัวมาอยู่บนโลกมนุษย์ และคุณโจเซฟเจิ้งเจ้าของผลงานแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักในช่วงปี 2005 เนี่ยก็มารับบทเป็นเทพเจ้าแห่งสายลม คุณอลิสเคอร์ค่ะจากเรื่อง Someday or One Day ในช่วงปี 2019 ก็มารับบทเทพธิดาแห่งเมฆท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวความรักระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์ธรรมดาของโอลาดและเซียเทนดี้นั้นจะลงเอยอย่างไร แล้วโลกมนุษย์จะดำรงอยู่ต่อไปหรือไม่ คุณก็สามารถจะไปติดตามเรื่องราวสุดโรแมนติกแบบนี้กันได้นะคะ ทั้งความฟิน ความซึ้ง และความแฟนตาซีอย่างแน่นอนที่สุด เพราะเป็นเรื่องราวของเทพเจ้าอะไรแบบนี้เป็น Original Series ไต้หวันแท้ๆเลยนะคะ Rainless Love in a Godless Land เทพคนและฝนสุดท้าย แบบซับไทยก็มีนะคะสำหรับคนที่อยากจะดู เขาก็มีลงตอนใหม่กันทุกวันอาทิตย์ช่วงเวลา 22 น.แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็ยังอ้างอิงมาจากตำนานของชาวอามิสกันด้วย ซึ่งเหล่าบรรดานักแสดงนะคะในเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณฟู่เมิ่งป๋อเองก็ดีเนี่ยคุณเจิงจือเฉียวเนี่ยก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเทพนิยายวิญญาณสะท้อนลักษณะเฉพาะบางอย่างของชนเผ่าออกมา เช่นการมองโลกในแง่ดีโดยธรรมชาติทำให้ความเชื่อแบบนี้ถูกขยายออกไป และเรื่องของฟ้าดินที่ล้วนแต่มีวิญญาณอยู่ทั้งนั้น ดังนั้นฉากธรรมชาติต่างๆที่ถ่ายทำในเรื่องนี้ก็จะเชิญผู้นำของพื้นที่เนี่ยมาชี้แนะค่ะว่าทางทีมงานนั้นจะต้องดำเนินขั้นตอนอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้นก่อน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะแฝงแง่คิดอยู่ในซีรีส์ด้วย รวมไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมวิญญาณที่มองว่ามีความโรแมนติก มากๆซ่อนอยู่ค่ะ ส่วนความท้าทายในการมารับบทเทพเจ้าต่างๆค่ะเหล่าบรรดานักแสดงนำนะคะก็เปิดเผยว่าก่อนแสดงก็มีการพูดคุยกับผู้กำกับด้วย ผู้เขียนบทโปรดิวเซอร์และนักแสดงคนอื่นๆอยู่เยอะพอสมควรทำให้เข้าถึงอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งทีมผู้เขียนก็เปิดโอกาสให้นักแสดงนั้นได้ร่วมสร้างสรรค์แสดงความคิดเห็นอยู่ตลอดทำให้รู้สึกว่าเพลิดเพลินในการสวมบทบาทในเรื่องนี้ค่ะ ในด้านนางเอกของเรื่องอย่างคุณเจิงจือเฉียวนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้รับบทมนุษย์หนึ่งเดียวในทีมนักแสดงนำ เมื่อถูกถามว่าหากมีเทพเจ้าปรากฏตัวให้เห็นแบบในซีรีส์เรื่องนี้จะขอพรอะไรไหม คุณจือเฉียวค่ะก็บอกเลยว่าไม่ขอพรอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่อยากจะขอพูดคุยกับเทพเจ้าเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับมุมมองที่เทพเจ้ามีต่อโลกมนุษย์ภารกิจของเทพเจ้านั้นคืออะไร พวกท่านต้องการเจอกับความเดียวดายความทุกข์แบบไหนบ้าง และก็ในขณะที่คุณโจเซฟเจิ้งค่ะ ผู้รับบทเทพเจ้าแห่งสายลมก็เปิดเผยบอกว่าเขามีพลังพิเศษเหมือนในเรื่องจะเสกให้ผู้คนละทิ้งความแค้นในใจ เพราะว่าการที่ไม่มีความเกลียดชังนั้นน่าที่จะทำให้โลกสงบสุข นั่นก็เป็นเรื่องราวของซีรีส์ค่ะเทพคนและฝนสุดท้าย ผลงานเรื่องล่าสุดค่ะของคุณฟู่เมิ่งป๋อ เราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณฟู่เมิ่งป๋อและนักแสดงทุกท่านในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เป็นซีรีส์จากทางฝั่งไต้หวันที่น่าดูมากจริงๆค่ะ on air ทางไอชีอีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยค่ะทุกคนมีความสุขมากๆ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ